วันนี้มาลอง test เครื่องมือ test หน้าปัดเวอร์ชัน2นะครับ อันนี้ผมก็ทำให้มีรุ่นเลือก สามารถ สั่งงานผ่านเว็บ หรือว่าจะเป็นโหมด ปรับด้วย VR ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะมาลอง test หน้าปัดนะครับ อันนี้เกจวัดรอบนะครับ อุณหภูมิน้ำ อันนี้เราก็จำลอง เข็มไมล์ได้นะครับ อันนี้ก็ จำลองเกจวัดลม